ทางด้านคุณพงศ์ภัทร สิริพิพัฒน์นะครับนักกลยุทธ์การลงทุน Research Department InvestX บริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่มของ SCBX นะครับคุณพงศ์ภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณบุรพาคุณจตุพรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์แห่งความท้าทายสำหรับตลาดหุ้นไทย ประเด็นใหญ่หนีไม่พ้นความเคลื่อนไหวทางการเมืองของบ้านเรา ถ้าเอาประเด็นนี้มาบวกรวมกับประเด็นอื่นๆในต่างประเทศ ดูทิศทางแนวโน้มการเคลื่อนตัวตลาดหุ้นไทยเป็นเช่นไรครับ
คือเราคิดว่า อยู่ในช่วงที่มีโอกาสที่อาจจะได้ข้อสรุปทางการเมืองนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ
อืม
คือวันนี้เนี่ย วันนี้ก็จะมีการ ประชุมกันนะครับของตัวพรรคประชาชนนะครับก็ ติดตามดูว่าจะสามารถสร้างความชัดเจนในเรื่องของตัวประเด็นผู้นำรัฐบาลได้ ในวันนี้เลยหรือเปล่านะครับถ้าได้เนี่ยอันเนี้ยบรรยากาศการลงทุนเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่โหมด การเลือกตั้งละนะครับ
อืม
ซึ่ง โดยปกติถ้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเนี่ย ก็มักจะมีโอกาสที่จะเป็นบวกกับตลาดนะครับจากข้อเสนอของตัวพรรคประชาชนเนี่ยที่ให้มีการยุบสภาในสี่เดือน
อืม
นะครับซึ่ง ก็น่าจะเห็นการออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัญหาหลักของประเทศเราในตอนนี้นะครับ ก็ภาพโดยรวมเนี่ยเรามองว่า ถ้าวันนี้นะครับได้ข้อสรุปทางการเมืองออกมานะครับโดยเฉพาะการประชุมออกมาแล้วเนี่ยถ้าสามารถตัดสินใจได้ว่า จะเข้าร่วมกับจะจะยกมือให้กับพรรคไหนเนี่ย พรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้มันจะเป็น จุดเปลี่ยนของภาพของตัวตลาดก็ได้นะครับ
อืม
อืมทีนี้มันจะแตกต่างกันยังไงฮะระหว่างพรรคประชาชนจับกับภูมิใจไทยและพรรคประชาชนจับกับเพื่อไทยตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะจะตอบรับกับเรื่องนี้อย่างไร
อืม
หรือแตกต่างกันอย่างไร
คือถ้าเอาในแง่ของ ในแง่ของ econ เพียวๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าสมมติตัวทาง เพื่อไทยเนี่ย ได้ถูกจับมือกับประชาชนเนี่ย ความต่อเนื่องของนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะมีทำให้การสะดุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนัก
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภูมิใจไทยก็มีโอกาสที่อาจจะมีข้อดีเหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็น
อืม
ทางด้านคุณกรณ์เนี่ยมีไปพูดคุยกับทางคุณอนุทินนะครับซึ่ง ก็มีสัญคือคุณกรณ์เนี่ยก็เป็นมือเศรษฐกิจมือดีคนหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
ก่อนจาติกวณิชอืม
ครับก็ ก็ถ้าสมมติเกิดฟอร์มออกมานะครับแล้วก็มีการเข้ามาช่วยดูแลทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นความหวังใหม่ๆคือตอนนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะมีการยุบสภาสี่เดือนเนี่ยทุกพรรคเนี่ยก็พยายามที่จะ มีโอกาสที่จะหาเสียงหรือมีโอกาสที่จะใช้
นโยบาย
นโยบายหรือโชว์ฝีไม้ฝีมือเต็มที่ในการที่จะ คล้ายๆกับเป็นการหาเสียงเลือกตั้งนะครับก่อนที่จะมีการยุบสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้ามีความชัดเจนออกมาเนี่ยน่าจะเป็นบวกกับตลาดนะครับในช่วงหลังจากนี้นะครับ แต่ตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าความชัดเจนเนี่ยมันอาจจะยังไม่มากนะครับ แต่คิดว่ามีโอกาส ที่จะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้นะครับ
อืมอืม
โดย สถิติในอดีตเนี่ยก็โดยปกติเนี่ย การโหวตเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลาสักประมาณ ประมาณ ห้าถึงแปด วันนะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะทำให้ช่วงนี้มันอาจจะเป็น ช่วงรอดูอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีการ ฟอร์มรัฐบาลใหม่ได้เรียบร้อยเนี่ยผมคิดว่า หลังจากนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะมาเป็นบวกไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่นะครับไม่ว่าจะมาจากฝั่งไหนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะ มีนโยบายแนวนโยบายเศรษฐกิจที่ มาวาดฝันให้เราพอมีฝันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับแต่ในช่วงที่ระหว่างรอรอการตั้งรัฐบาลรอการเลือกนายกรัฐมนตรีดูแล้วตลาดก็ก็น่าจะมีการเอ่อมีผลกระทบค่อนข้างจำกัดถูกไหมฮะถ้าเกิดดูจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ลงมาแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์เดียว
คือผมว่าทุกคนคงคิดเหมือนกันว่าถ้าลงมาเนี่ยทยอยซื้อ
อืม
ช่วงอ่อนตัวนะครับซึ่ง เราก็มีคือถ้าเราดูทางเทคนิคประกอบด้วยเนี่ยคือช่วงแรกเนี่ยตอนนี้มันเนื่องจากมันยังไม่มีความชัดเจนมันก็อาจจะยัง แกว่งแกว่งอิงทางลงอยู่แต่
ครับ
ในช่วงสั้นเนี่ยมันจะมีแนวรับที่เราให้ดูหลักๆเนี่ยคือหนึ่งสองสามศูนย์ หนึ่งสองสองแปด
ครับ
โซนบริเวณสามศูนย์สองแปดเนี่ยแถวนี้จะเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับคือ
อืม
ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพักฐานเพื่อขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดต่ำกว่าเนี่ยอาจจะไปเห็นแถวๆสักประมาณบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีช่วง ที่อาจจะทำให้ rebound ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นระดับที่มีนัยสำคัญก็คือแถวๆหนึ่งสองสามศูนย์ บวกลบสองนะครับบวกลบสามแถวนั้นนะครับแล้วก็แถวๆ หนึ่งพันสองร้อย ก็สองจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ รอตั้งรับแล้วก็ถ้าสมมติการเมืองเนี่ยมันไม่ได้พลิกโผมากนะครับคือเป็นสองพรรคนี้เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ นำไปสู่การยุบสภาเลือกตั้งในอีกสี่เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็พรรคการเมืองก็พยายามจะสร้างผลงานออกมาให้ได้มากที่สุดในช่วงสี่เดือนต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่าภาพของตลาดเนี่ย ไม่น่าจะแย่นะครับน่าจะเป็นลักษณะของการ วาดหวังต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงถัดไปมากกว่านะครับ
อืมอืมอืมครับถ้าอย่างนี้ใน
อันนี้ในกรณีที่มีความชัดเจนออกมานะครับ
อืม
ครับแต่ถ้าอย่างนี้ในช่วงนี้หุ้นกลุ่มไหนหรือว่าเอ่อ sector ไหนที่น่าสนใจครับ
ผมคิดว่าทุกรัฐบาลเนี่ยที่จะไม่ว่าจะเป็นใครออกมาเนี่ย ก็ต้องมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยโดยปกติเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยว
อืม
นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นโครงสร้างหลักของ เศรษฐกิจบ้านเราไปละนะครับหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมนะครับตัวเซ็นเทลเนี่ยน่าจะ bottom out นะครับแล้วก็น่าจะเติบโตไปอีกอย่างน้อยๆ อีกสักประมาณไม่ต่ำกว่าครึ่งปีนะครับในช่วงต่อจากนี้นะครับ
ครับ
กลุ่มวัสดุก่อสร้างก็มีโอกาสได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของ ถ้ามีรัฐบาลใหม่มาแล้วเตรียมที่จะถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับ เตรียมที่จะออกมาตรการ เมกะโปรเจกต์ต่างๆนะครับปูนซีเมนต์ไทยก็มีโอกาสได้ประโยชน์นะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว ค้าปลีกนะครับก็มีโอกาสได้ประโยชน์จากโดยปกติเนี่ยเขาเป็นตัวที่หนุนกับตัวการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่การบริโภคในประเทศเนี่ยกลุ่มค้าปลีก
ครับ
ซี พี ออล นะครับ แล้วก็ Global เนี่ยก็จะเป็นตัวเด่นของหุ้นกลุ่มค้าปลีกของ InnovestX ของเรานะครับ
อืม Global นะครับ อืมครับผมเอ่อถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยเอ่อนี่คือหุ้นที่ถ้าเกิดย่อลงมาน่าสนใจในการเก็บสะสมถูกไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้คือเราคิดว่า กรณีที่มีทางออกได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ยืดเยื้อมากเนี่ย สมมุติวันนี้มี ข้อสรุปจากตัวพรรค ประชาชนออกมาเนี่ย
ประชาชน ครับ
ก็จะ คิดว่าน่าจะตลาดน่าจะเริ่มมีสัญญาณที่กลับมาเป็นบวกมากขึ้นแล้วก็กลุ่มที่อาจจะเป็นเป้าหมายหรือได้ประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต่อจากนี้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับอีกกลุ่มนึงเนี่ยอาจจะเป็นเล่นธีมดอกเบี้ยขาลง
อืม
นะครับจากผู้ว่าท่านใหม่เข้ามานะครับเราก็ชอบตัว ถ้าเป็น ลีดเนี่ยเราชอบตัว ดี ไอ เอฟ นะครับก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวดอกเบี้ยขาลงนะครับแล้วก็กลุ่มอสังหาก็จะเป็น
ครับ
เอ พี Silic นะครับ ตัว Finance จะเป็นตัว เอ็ม จี ซี นะครับตัวโรงไฟฟ้าตัวที่มีโกรทเยอะก็จะเป็นตัว บี ซี พี จี ครับผม
อืมครับผม
อืม อ่ะโอเคครับคุณพงศ์ภัทรวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์ครับจากทาง SCBX
ก็หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสองแปด น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจถ้าเกิดย่อลงมา
อืม แล้วหุ้นล่ะที่ดูแล้วเป็นหุ้นแนะนำเข้ากับสถานการณ์ของตลาดหุ้นในช่วงนี้เป็นยังไง
หุ้น ครับ คืออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คุณพงศ์ภัทรบอกนะครับว่ามีถ้าดูรัฐบาลใหม่มาเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำคือยังไงทุกคนต้องปล่อยของ
อืม
ในห้วงเวลาที่เหลืออยู่
ของนี่คือของอะไร
ก็คือนโยบายนโยบายต่างๆนะครับเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงในช่วงเลือกตั้งอ่ะประมาณนั้นนะครับ
ขายฝัน
หลักๆคือเรื่องท่องเที่ยวท่องเที่ยวเนี่ยทาง InvestX ก็ให้ตัว Centel นะครับแล้วก็วัสดุก่อสร้างก็มีปูนใหญ่ เอส ซี ซี นะครับแล้วก็มีค้าปลีกอย่าง ซี พี โอ แล้วก็ Global ที่ให้ไว้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีธีมดอกเบี้ยขาลงอย่าง ดี ไอ เอฟ นะครับในส่วนของอสังหาก็มี เอ พี Siri ในส่วนของ non bank นะครับก็คือ เอ็ม ที ซี แล้วก็โรงไฟฟ้าคือ บี ซี พี จี ด้วย